นายกรัฐมนตรีมอบเหรียญที่ระลึกให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและนายกเมืองพัทยา หารือชื่นมื่นก่อนเข้าร่วมการประชุมสบค การประชุมสบคชุดใหญ่ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ นอกเหนือจากสังคมไทยให้ความสนใจการพิจารณามาตรการผ่อนคลายโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ ยังมีประเด็นสำคัญที่นักข่าวให้ความสนใจอย่างมาก คือการที่นายกรัฐมนตรีกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พบกันเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งได้มีการมอบเหรียญที่ระลึกพระบรมฉายลักษณ์รัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่เก้าพร้อมทั้งสมุดบันทึกให้กับนายชัชชาติรวมถึงนายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาที่เข้าร่วมการประชุมด้วยค่ะ ก่อนการประชุมสบคพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและนายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาเข้าพบนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลหลังรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก โดยบรรยากาศในการพูดคุยเป็นกันเองทั้งในส่วนของนายกรัฐมนตรีนายชัชชาติและนายปรเมศค่ะ นายกรัฐมนตรีมอบเหรียญที่ระลึกสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ สองร้อย ปีของกรมธนารักษ์พิมพ์ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายลักษณ์รัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่เก้า ด้านหลังเป็นตราสัญลักษณ์ราชวงศ์จักรีและสมุดบันทึกให้กับทั้งสองท่านก่อนที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเข้าร่วมการประชุมสบค.